เชิญท่านณรงค์ครับ
ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมณรงค์อ่อนสะอาดนะครับกรรมาธิการและประธานอนุตสรด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกหน่วยงานนะครับที่มาชี้แจงนะครับก็ขอฝากว่าขอให้คำนึงถึงเป้าหมายนะครับแล้วก็ตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในบิ๊กล็อกที่ผมได้นำเรียนในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ประการที่สองนะครับก็ขออนุญาตฝากเรียนท่านรองอธิบดีกรมการปกครองนะครับเรื่องเขตปกครองทะเลและชายฝั่งนะครับ ทราบว่าจังหวัดกระบี่กับจังหวัดพังงาเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้นานแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้สามารถตกลงกันได้เพราะว่า ในตัวชี้วัดเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่าจะต้องมีต้นฉบับแผนที่ นะครับแล้วก็ขั้นตอนการออกกฎหมายเนี่ยก็ต้องใช้เวลาถึงแม้ว่าทางกระทรวงมหาดไทยจะเตรียมการร่างไว้แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าในปีหกห้าเนี่ยไม่ทราบว่าจะสามารถเร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จได้หรือไม่ก็ขออนุญาตฝากท่านรองอธิบดีกรมการปกครองด้วยนะครับ เรื่องที่สามนะครับก็ขอบพระคุณท่านผอ.คณิตานะครับที่ได้ชี้แจงรายละเอียด อย่างดีนะครับผมขอฝากเพียงแต่ว่าเรื่องการบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ที่ท่านชี้แจงในขั้นตอนที่สามเนี่ย ในธันวาหกสี่ถึงธันวาหกห้าเนี่ยเป็นช่วงของการที่จะเตรียมการแล้วก็ชี้แจงเนี่ย จากการที่เราออกไปพื้นที่เนี่ยผมเรียนว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขายังไม่ค่อยทราบบทบาทนะครับในการจัดทำคำขอ เรื่องงบประมาณในการจัดทำแหล่งน้ำขนาดเล็ก เพื่อที่จะนำเสนอคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำระดับจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าเป็นประธานเพราะนั้นถ้าทางกรมนะครับได้ทำความเข้าใจกับท้องถิ่นทั่วประเทศในเรื่องนี้ว่าวันนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการดูแลน้ำนอกเขตชลประทานไม่ใช่กรมชลแล้วนะครับก็จะทำให้เขาสามารถที่จะไปคิดงานคิดแผนงานโครงการแล้วก็เอามาเสนอในอนุกรรมการบริหารงานจังหวัดน้ำจังหวัดได้นะครับแล้วก็ยิ่งท่านบอกว่างบหกห้าก็ไม่ได้ก็คงฝากสำนักงบประมาณไปด้วยนะครับว่า โครงการพวกนี้เป็นโครงการบิ๊กล็อกนะครับถ้าหกห้ายังไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าปีหกห้าก็ยังไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จตามตามเป้าหมายได้ เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องการจัดสรรรายได้ผมอยากจะฝากทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทาง สำนักงบประมาณด้วยรวมทั้งกระจายอำนาจ ที่ท่านบอกว่าท่านจัดสรรเท่ากันสามสิบประชากรสิบห้าขนาดพื้นที่สิบห้าแล้วก็อีกสี่สิบเนี่ยจัดสรรตามรายได้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับท้องถิ่นอบตที่อยู่ชายขอบกรุงเทพเนี่ย มีรายได้ร้อยล้านสองร้อยล้านเขาก็จะได้งบประมาณสูง กับอบตที่อยู่ชายขอบเขา มีมีรายได้ห้าแสนล้านเดียว ท่านก็ให้งบประมาณเขาได้เพิ่มไม่เท่าไหร่ครับเพราะนั้นผมคิดว่าตัวหลักเกณฑ์การจัดสรรเนี่ยถ้าปรับปรุงได้นะครับทำอย่างไรให้ท้องถิ่นขนาดเล็กเขาได้รับงบประมาณเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดท่านเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งแทนหรือเอา ประชากรเป็นตัวตั้ง หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่างนี้ก็จะทำให้การจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันลดความเหลื่อมล้ำลงไปได้นะครับ ประการสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องข้อมูลพื้นที่นะครับก็ขอบคุณที่ท่านอธิบายผมอยากจะเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ที่สี่ด้วยนะครับในเรื่องของความเสมอภาคทางสังคมเกี่ยวกับเรื่อง ชุมชนนะครับเพราะฉะนั้น ที่ท่านชี้แจงมาบอกว่างบประมาณก็ไม่ได้รับ นะครับแล้วก็ที่ผมเรียนย้ำนะครับเป้าหมายตัวชี้วัดเนี่ยบอกว่าให้เสร็จปีหกห้า งบประมาณท่านไม่ได้และท่านจะทำเรื่องนี้สำเร็จได้อย่างไรรวมทั้งการเชื่อมโยงข้อมูลของกรมการพัฒนาชุมชนเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับ ข้อมูลที่ท่านไปทำจปทหรือชชสองคก็ดีเนี่ยทำอย่างไรให้กระทรวงมหาดไทยมี Big Data ที่ดีนะครับเพราะนั้นกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นกับกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยถ้าได้ร่วมกันทำข้อมูลระดับตำบลเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่าจะสามารถทำได้ อย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตฝากเป็น ข้อมูลไว้ให้กับหน่วยงานที่มาชี้แจงในวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับครับขอบคุณครับ